สกิลตอนนี้เราเห็นอะไรอย่างชนิดมหัศจรรย์สกิลเพิ่งไปแสดงภาพร่วมกับศิลปินอื่นๆ200 คน ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดว่ามันเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจที่เด็กอายุ5 ขวบทำงานได้ขนาดนี้ คำถามก็คือว่า ถ้าเผื่อว่าแม่ของสกิล ไม่ได้หนังสือเล่มนี้ไป
อืม
ตอนนั้น
ครับ
พร้อมด้วยสมุดที่เราแถมไปเล่มหนึ่ง แม่ก็จะไม่เขียนบันทึกในสมุด แล้วส่งมาให้ผม ผมก็ไม่มีโอกาสได้รู้ว่า เด็กอายุ3 ขวบอย่างสกิลคิดอะไรได้ในขณะนั้น ผมก็จะไม่ไปตามหาสกิลที่บ้านเขา แล้วผมก็ไม่รู้ว่า หลังจากนั้นสกิลมันควรจะทำอะไรบ้าง แต่ด้วยหนังสือหนึ่งเล่มเล่มนี้เท่านั้น ทำให้ผมได้พบสกิล แล้วในที่สุดงานของสกิลก็ให้แก่คนทั้งหลายได้เห็น ในขณะนี้
แปลว่าหนังสือ1เล่มเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกตัดสินคุณค่าจากยอดขาย
ไม่ใช่
แต่ว่ามันอาจจะส่งพลังให้กับเด็ก
มันไปถูกที่มันไปถูกที่ มันไปถูกที่ถูกทางและในที่สุดเราก็ค้นพบสกิลถามว่าเด็กอย่างสกิลการที่เราจะค้นพบเด็กอัจฉริยะอย่างนี้เมื่ออายุ3 ขวบเนี่ยเราต้องใช้วิชาการแค่ไหน เราต้องใช้เงินแค่ไหน เราต้องใช้ความสามารถแค่ไหน ตอบไม่ได้ไม่มีใครค้นพบ
ครับ
แต่ด้วยหนังสือเล่มนี้เพียงเล่มเดียวในที่สุดเราค้นพบเด็กคนนี้ ซึ่งมันมีค่ามหาศาลเพราะอะไร เพราะมีหลายคนมาเจอผมเมื่อวานนี้วันซืนนี้ว่า โอ้ดีมากแล้วเขาอยากจะมาร่วมงานกับเราด้วย เพื่อที่จะค้นหาเด็กอย่างสกิลอีกในประเทศไทย